นี่นะคะ นี่ไผ่ลมเหมือนกัน น่าไผ่ลม เฮ้ย ไผ่ลม
วันนี้จะมาตำแตงครับผมครับ ปิ้งปลาช่อนพี่น้อง กินกับตำแตงครับ นึกอยากเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตำแตงปลาช่อนเผา ปลาช่อนปิ้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ้านๆ จ้ะ นี่ครับผม มาแล้วก็ไปครับผม แซ่บๆ เอนจอยครับ